กระทบกระทั่งกันเรื่องของที่จอดรถทำเอาเสี่ยร้านเจ้าของเสื้อยืดชื่อดังไม่พอใจใช้ปืนยิงลูกจ้างร้านโลงศพนะคะก่อนที่เจ้าตัวจะโผล่มอบตัวอ้างบอกว่าที่ยิงยิงโลงศพยิงโลงศพจริงไหมให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เข้าเลยไปสอนอเลย
มันมายิงมึงมันยิงมึงป่ะเตย
จากคลิปนี้แหละค่ะเจ้าตัวอ้างบอกว่ายิงโลงศพนะไม่ได้ยิงคนแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นนะคะ
ครับ
พอยิงปั๊บลูกจ้างร้านโลงศพถึงขั้นต้องวิ่งหนีเพราะรัวหลายยิงหลายนัดแบบนี้คุณผู้ชมคือยิงกันอุกอาจมากนะคะที่เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดภายในร้านขายโลงศพที่ซอยเอกมัยเจ็ดสิบหกแยกสองถึงสามแขวงบางบอนเหนือเขตบางบอนกรุงเทพมหานครจากภาพก็จะเห็นว่าขณะนั้นนายอนุชาอายุสิบเก้าปีเป็นลูกจ้างร้านขายโลงศพกำลังนอนเล่นอยู่หน้าร้านจู่ๆนายสมานอายุสี่สิบหกปีเสี่ยคนนี้แหละค่ะเป็นเจ้าของร้านเสื้อยืดข้างๆเดินเข้ามาพร้อมกับอาวุธปืนไล่กระหน่ำกระหน่ำยิงใส่โลงศพจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นต้องวิ่งหนีตายเอาตัวรอดก่อนทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามนายอนุชาลูกจ้างร้านขายโลงศพเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องของการจอดรถโดยเมื่อช่วงค่ำมีลูกน้องของนายสมานมาบอกให้คนในร้านเนี่ยไปขยับรถออกหน่อยตอนนี้รถขวางหน้าร้านแต่ปรากฏว่าคนที่ไปขยับรถเขาใส่เกียร์ผิดพอใส่เกียร์ผิดปั๊บรถไปถอยชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายสมานจังหวะนี้แหละค่ะนายสมานรู้ฟิวขาดไม่พอใจมีปากเสียงกันกระทั่งมาไล่ยิงเขาถึงร้านไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม
นอนอยู่แล้วเขาก็มาเสร็จแล้วเขาก็มีพูดอะไรไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เห็นเขาชักปืนออกมาผมก็เลยวิ่งแล้วเขาก็กราดยิงผม
อืมแล้วน้องวิ่งหนีไปไหน
วิ่งหนีไปชั้นบนครับแล้วเขาก็ตามขึ้นไป
ทั้งหมดเขายิงประมาณกี่นัดเนี่ย
ประมาณสองแม็ก
ประมาณสองแม็กเนี่ย
ครับ กราดยิงเลยครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าได้นับไหมยิงกี่นัดไม่ได้นับครับแต่น่าจะสองแม็กเพราะยิงรัวๆแบบนี้
อืม ครับ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนายสมานผู้ก่อเหตุก็เข้ามอบตัวพร้อมกับของกลางอาวุธปืนขนาดจุดสามสองเจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะว่าโมโหบันดาลโทสะเพราะว่ามีปัญหากันมานานแล้วมันอัดอั้นตันใจตั้งใจที่จะยิงใส่โลงศพไม่ได้หันลำปืนเนี่ยไปทางนายอนุชาแต่อย่างใดซึ่งเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะคะถือว่าในทางกฎหมายเนี่ยความผิดกระทำสำเร็จแล้วซึ่งทางตำรวจสน.บางขุนเทียนก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
อืม
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนเอาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ หัวร้อนนะฮะ โดนแจ้งข้อหาหนักเลย